หนีห่าวห่าวห่าวเหล่าทาสที่น่ารักของเดียน มาดามกุ๊งกิ๊ง คนที่สวยเลิศเชิดหยิ่งของพวกหล่อนมารายงานตัวแล้ว หวังว่าพวกหล่อนคงชิลแฮปปี้และมีความสุขกันนะเพราะเดียนน่ะมีความสุข ทุกครั้งเวลาที่ได้เสิร์ฟแซ่บของเหล่าดาราคนดัง ให้พวกหล่อนรู้และเผือกกันอุ๊ย พูดแล้วซูดปากไปดีกว่ายะตามเดียนมา เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของเน็ตไอดอลสาวคนหนึ่งชีเป็นคนน่ารักมีสไตล์ไม่สวยมากแต่ออกแนวสาวฮาสายอ่อยหยอดไปก่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าขำๆงานนี้เพราะนิสัยความเฟรนลี่ของชีเลยทำให้ไม่รู้ยังไงจับผลัดจับผลูไปเจอกันหนุ่มคนหนึ่งเป็นดาราที่ดังมานานแล้วและมีฐานแฟนคลับจำนวนมากจริงๆดาราคนนี้เขามีคู่จิ้นอยู่นะและคนก็อินเขากับคู่จิ้นมากมายอยากให้รักกันจริงๆนอกจอแต่ก็นะเราบังคับจิตใจใครไม่ได้คนที่ใช่กว่าย่อมเป็นคนที่ได้ไปต่อ ทีนี้บอกตรงๆทุกคนก็งงมากเหมือนกันในมุมของ FC ฮีนะเพราะไดเรกมาหาเดียนตลอดอยากให้ตีแผ่เรื่องของชีเน็ตไอดอลหน่อยเดียนไม่อยากยุ่ง จนเรื่องราวของชีเวียนมาให้เดียนได้ยินผ่านหูอีกรอบจนเดียนต้องไปหาข้อสรุป ใดๆคือที่ฮีดาราเปิดตัวชีเน็ตไอดอลสาวนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดปุ๊บปั๊บหรืออะไรแต่เป็นเรื่องที่ผ่านการเร้ามาพักหนึ่งและบวกกับฝ่ายชายกำลังหลงเลยตัดสินใจเปิดตัวชีซะเลย จะได้จบจบไปเวลาจะไปไหนมาไหนจะได้ไม่ต้องแอบและไม่ต้องทำเหมือนบังเอิญและจะได้หวานทำคะแนนได้เต็มที่ ที่เดียนกล่าวมาแบบนี้เพราะได้รับข้อมูลจากแก๊งเผือกพันแรโดมาบอกว่าตอนนี้ฮีกำลังหลงชีหนักมากไปไหนกับครอบครัวก็พาไปไม่ทำงานก็ไปมาหาสู่กันตลอด ไม่ใช่ตอนเปิดตัวแล้วนะก่อนหน้านี้ก็ไปเฝ้าที่กองที่นั่นนี่กันออกบ่อยๆแต่ไปแบบแอบๆตอนนี้เปิดเผยแล้วจ้า งานนี้ก็อย่างที่คาดหวังไว้คู่จิ้นคนสนิทก็เริ่มห่างเหินเขาปรึกษาน้อยลงเวลานอกเหนือจากทำงานก็เทให้แฟนหมดไปหาเขาตลอดแอบลงสตอรี่และรูปให้คิดต่อ ซึ่งแฟนคลับของฮีก็มีทั้งพอใจและไม่พอใจจนไม่อยากไปต่อและเตรียมจะโบกมือลาไป support คู่จิ้นของฮีแทนกันหมดแล้ว จะว่าไปมันก็ไม่ผิดหรอกลูกหีดาราที่หนูจะเปิดตัวแฟนครับแต่มันผิดที่หนูเลือกใช้เวลาไปกับแฟนเยอะมากแถมยังเลือกเข้าข้างชีมากกว่าแฟนคลับที่เขารักและปกป้องฮีมานานคนทำมันท้อลูก เห็นชะนีมาใหม่ดีกว่าคนที่อยู่ร่วมกันมานานเกือบ10 ปีเป็นใครพอถูกลืมเขาก็เจ็บและไม่อยากไปต่อทั้งนั้น เอาเป็นว่าไปคิดดูดีๆหีดาราอย่าให้มันเยอะไปเอาที่พอดีๆไม่งั้นจะกลายเป็นว่าพอเลิกกับชีเน็ตไอดอลแล้วหันกลับมาจะไม่เหลือใครแล้วจะไปหวังงานจากต้นสังกัดที่ตัวเองมาอยู่ก็คงไม่ได้เพราะ เขามีดาราคนใหม่ที่เซ็นสัญญามาแล้วดังกว่าลูกฝีมือดีกว่าและปั้นได้ยาวกว่าลูกอีกเพียบอย่าหาทำลูกคิดดีๆชิ